ต้น ต้น จะไปไหนอะพ่อบอกให้ตั้งใจเรียนนะ
นี่เราจะไปอย่ามายุ่งหาทางออกอีกเนี่ย
ต้น ไม่ได้ ต้นจะไปไม่ได้
เอ้าแกเป็นบ้าเหรอฉันจะไปอย่ามายุ่ง
จะไม่ให้ยุ่งได้ยังไงล่ะ
อะไร
จะไม่ให้ยุ่งได้ยังไง ก็เราชอบต้นอะ
หาอะไรนะเธอชอบเราเหรอ
ก็เราชอบต้น ชอบมาก ชอบมานานแล้วด้วย
นี่เธอเป็นบ้าเหรอเธอโง่หรือเปล่าเธอดูร่างกายฉันด้วยฉันเป็นกระเทยค่ะ
แล้วแต่ใครจะสนเราไม่สนหรอก เราชอบต้นก็แค่นั้นแหละ
อ้าวเธอเป็นบ้าเหรอฉันขี้เกียจฉันขี้เกียจ
สรุปจะขี้เกียจหรือขี้เกียจต้น
อ้าวก็ยังว่าขี้เดียจขี้เดียจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรกันอ่ะนักเรียน
เราอยากได้ต้นเป็นแฟน
ยานีเธอฟังฉันนะตลอดที่ผ่านมาน่ะฉันเห็นเธอเป็นเพื่อนมาโดยตลอดฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะโง่ขนาดนี้ดูหน้าฉันด้วยหน้าฉันไม่ได้แมนขนาดนั้นค่ะฉันเป็นกระเทย
แต่เราชอบต้นนะ เราอยากได้ต้นเป็นแฟน
เฮ้ยไปอย่ามายุ่งกับเราอีกก็ยังมาเป็นกระเทยเป็นกระเทยแหมดู
อีต้น อีกระเทยมะ
เดี๋ยวยานินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาต้นเกิดอะไรขึ้น แล้วจะไปไหนเนี่ย
ผมไม่อยากกลับบ้าน
กลับทำไมเป็นอะไร มีอะไรไหนลองเล่าให้ครูฟังก่อนไหม
คุณไม่เข้าใจผมหรอก
เข้าใจสิต้น ครูรู้ว่าเธอผ่านอะไรมาเยอะ ลองเปิดใจเล่าให้ครูฟังก่อน
คือว่าพ่อผมไม่ให้เป็นผมพ่ออยากให้เป็นหมอผมไม่อยากเป็นหมอเลยไม่ได้อยากแต่งตัวอะไรแบบนี้ด้วยซ้ำผมอยากเป็นนักร้องอยากใส่ชุดสวยๆผมไม่อยากพูดคำว่าผมด้วยซ้ำผมเป็นกระเทยครับ
เป็นอะไรก็ดีหมดแหละต้น จะเป็นผู้หญิง จะเป็นผู้ชาย หรือจะเป็นกระเทย ขอแค่เป็นคนดีของสังคมก็พอแล้ว กระเทยก็ไม่ใช่คนไม่ดี กระเทยก็น่ารักออก ต้นเองก็น่ารัก เอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวต้นน่ะ ไปพักอยู่บ้านครูก่อน ให้อะไรมันดีขึ้นก่อน สบายใจแล้วต้นค่อยหาทางออกใหม่อีกทีหนึ่ง โอเคไหม ต้นไม่ต้องกังวล เดี๋ยวครูจะอยู่ข้างๆต้นเอง ไม่ต้องคิดมากนะต้น
ครูทำอะไรคอ
เปล่าเปล่า
เฮ้ย มึงทำอะไรลูกกูฮะมึงทำอะไร
เปล่า
ทำอะไรลูกกู
เปล่านะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
อ๋อ กูนึกว่าใคร ที่แท้ก็ไอ้ครูขี้แพ้นี่เอง มึงจำไว้เลยนะ มึงอย่ามายุ่งกับลูกกูอีกนะ ถ้ากูเห็นมึงแล้วก็ กูไม่เอามึงไว้แน่ ต้น มากลับบ้าน
ต้น โถ่ย
กลับบ้าน
ทำอะไรวะเนี่ย แต่แค่จะมีความรัก รักใครสักคน แพ้เหรอ คำก็แพ้ สองคำก็แพ้ จะสมหวังกับเขาบ้างไม่ได้เลยเหรอวะ บอกคุกขี่เอ้ย
เขาเคยคิดฮอดมึงบ่ เขาเคยโทรหามึงบ่ กินข้าวกับหยังสำบายดีบ่ เดือนหนึ่งเขาถามมึงจักเทื่อ เขาบ่ว่างมึงเข้าใจบ่ มึงสิโทรไปหยังกะดอกะเดือ เขาบ่เคยโทรกลับจักเทื่อ ปานใดน้องมึงจึงสิเข้าใจ บายเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทบทวนอีหยังต่อหยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้ เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วบักคุกคี เขากำลังสิทิ่มมึงไป เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าหัก เขารู้ตนสาดหน้ามึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือ เขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ มึงบ่ต้องเหนียวต้องรั้งสิเว้าอีหยังเขาก็บอกกลับคืนมาใหม่ ได้รถถิ่มหรือเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ เขาบ่ฮักมึงแล้วฮู้บ่ มึงบ่ต้องไปง้ออีหยังให้มันยาก ทำใจให้สบายบ่ต้องปาก ฮู้อยู่ว่ามันยากแต่มึงก็ต้องเฮ็ดใจ บายเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทบทวนเอียงต่อหยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้ เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วบักคุกคี เขากำลังสิทิ่มมึงไป เขา บ่ได้บอกว่าเขาเศร้าหาเขารู้ตนศาสนามึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือเขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ มึงบ่ต้องเหนียวต้องรั้งสิเว้าอีหยังเขาก็บอกกลับคืนมาใหม่ ได้แล้วทิมหรือเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ เขาบ่ได้ฮักมึงแล้วก็เข้าใจแน่แน่ มึงคือเว้ายากแท้บักหัวใจเอ้ยบักหัวเขียว บายเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทบทวนอีหยังต่อหยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้ เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วบักคุกคีเขากำลังสิทิมมึงไป เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าหา เขารู้ตนศาสนามึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือ เขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ มึงบ่ต้องเหนียวต้องรั้งสิเว้าอีหยังเขาก็บอกกลับคืนมาใหม่ ได้แล้วทิมหรือเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ
โอ้ยฝนก็ตก มาพอกัน มา มา มาพอกัน มา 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 เธอ ทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะ
ไม่มีที่ไปอะ
โอ้ยเข้ามาข้างในก่อนฝนมันตก
ไม่รู้ว่าจะไปไหนอ่ะ
พี่ว่าพันนี้นะเดี๋ยวเรื่องเนี้ย
เออ
ขอรับ
ไม่กล้าหรอก
ไอ้คนร้ายนะ
เรา ทำกับพวกเธอไม่ตั้งเยอะอ่ะ
ขอบคุณนะ
รถแม็ก
ได้ขาย
เข้ามาเดี๋ยวไม่สบาย มาแล้วครับ ถ้าเธอไม่เข้ามาเราก็จะอยู่ตรงนี้แหละ
โอเคโอเค ไปก็ได้
แค่นี้ก็สิ้นเรื่องเข้ามา
ในตัวใหญ่ขนาดนี้ก็ได้
เราก็พยายามตัวเล็กแล้ว ฝนก็ตก ไม่ดูแลสุขภาพตัวเองเลยคนเราไม่ใช่ว่าจะสุขภาพดีได้ตลอดชีวิตนะ
โอ้ ให้ดูแลสุขภาพดูตากูก่อน
น้ำร้อน
ทำอะไรกันนาสองคนนา
ขอบคุณครับ อะไรเนี่ย
เห็นแล้วอิจฉาฉันรู้เลยว่าแบบการว่าอิจฉาตาร้อนมันเป็นยังไงอ่ะฉันก็อยากมีความรักแบบนี้บ้างจังเลยเท่
ครับผม
เท่อยากลองมีแฟนแก่ๆสักคนหรือเปล่าเท่
ไม่เป็นไรดีกว่าครับผมมีเมียอยู่แล้ว
โอ๊ย อ้างแต่มีมงมีเมีย ก็อย่างนี้แหละ กระเทยแก่เนาะก็ไม่มีใครสนใจแก่ก็แก่แค่กาย เอวเจไม่แก่นะคะ
ว้าย เจลี่เจ๊ก็พูดไปเนาะไม่เป็นไรเจ๊ เดี๋ยวก็มีคนมารัก
ไม่เอาหรอกเจอยู่ที่นี่อะเจก็สบายใจอยู่แล้ว
ที่นี่ทุกคนน่ารักกันจังเลยนะครับ
ใช่เราอยู่กันแบบครอบครัวค่ะ
ที่นี่ก็เป็นเหมือนบ้านอ่ะ เราต่างคนก็มีปัญหาชีวิตกัน แต่ก็ การมีที่นี่อยู่ก็ทำให้สบายใจนะ
ถูกต้องแล้วครับ ผมก็โดนหลอกมาขายเหมือนกัน
โดนหลอกมาขาย
แต่ว่าเจ๊แตนก็ช่วยไว้
อ๋อเจ๊แต่เขาใจบุญอืม
ให้ผมทำงาน ผมจะได้มีเงินส่งให้ลูกให้เมีย
เมียอีกแล้วลูกอีกแล้ว ฉันพ่อก็ไล่ออกจากบ้าน เพราะว่าเป็นกระเทย แต่ว่า ตอนนี้ฉันก็มีความสุขและก็ happy ดีนะที่อยู่ที่นี่กับเจแต่งน่ะมีเงินทองมีทุกวันนี้ก็เพราะที่นี่แหละ
จริงเจ้
ดีจังนะครับ ผมก็เป็นลูกกำพร้า ถูกเก็บมาเลี้ยง
อืม
แต่ถูกเลี้ยงให้ไปฆ่าคน
อุ๊ย อยู่ที่นี่
อย่างเธอนะ ไม่ต้องไปฆ่าใคร ฆ่าเจสซี่ก็พอฆ่าของกับเจสซี่ก็พอ
ฆ่าของ
ฉันละอิจฉา
อยู่ที่นี่เธอไม่ต้องไปฆ่าใครนะ
ฆ่าเหมือนที่ เจ๊แกว่าเหรอ
เห็นไหมฉันบอกแล้ว
อ่ะไปไปเดี๋ยวพาไปกินน้ำกินปลาก่อน มาเร็วไปฆ่าของเอ้ยกินข้าว
ไปเร็วๆเราไปฆ่าของ